ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้มีอำนาจในประเทศกัมพูชา
ครับ
เป็นเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติและองค์กรอาชญากรรม ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าจีนเทานะเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นนายทุนหลักๆสำคัญคือไปเกี่ยวข้องกับไทยเทาด้วย
ครับ อา
พอเวลาเชื่อมโยงกันขึ้นมาเนี่ยมีคำถามตามมาว่า แล้วทำไมเรายังปล่อยให้คนไทยเนี่ยหลอกคนไทย
ครับ
ข้อมูลจากตำรวจไทยเราพบว่างี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่มีการไปจับกลุ่มมา ส่วนใหญ่เองเนี่ยไม่ได้ถูกบังคับแต่สมัครใจ
อืม
ข้อมูลจากตำรวจไทยที่มีการไปจับมานะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถูกบังคับเช่นกัน
ครับ ครับ
ข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี เช่นกันบอกคนประมาณ สองแสน คนนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องถูกหลอกลวงเข้าไปทำงานอยู่บริเวณนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
เป็นเหมือน city เลยเขาเรียก scam city เพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยมหาศาล
ครับ
ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าทำไมถึงปราบเราไม่หมด
อา
ปราบแล้วทำไมถึงยิ่งขยายเครือข่าย ก็เพราะอะไรครับ เพราะเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินจำนวนมาก มีการจ่ายทั้งเจ้าที่ระดับสูง
อ๋อ ครับ
จนระดับร่างผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ